พี่น้องเบิ้ง กุ้งโดดพี่น้องกุ้งโดด หวานลงพี่น้องฮึบ
เข้าตาฮะ
กรรมการ
หัวเบิดแล้ว
เต็มเรื่องบ่เนี่ยยังบ่
มาครับพี่น้อง
พี่น้องเอา เต็มหัวแก้ม จิ้มซีฟู้ด โอ้ยลิ
ดื้อ
ไปหมดแล้ว
มันทรมานนะใจเอ้ย
โอ้ตา
มาติโต
เอา เย็นเย็นเนาะโอ้ย
แห้งนะ
นี่ครับ อันนี้ยามบ่หันหลายเลยครับ <coughs> บรรยากาศครับบรรยากาศครับบรรยากาศ
มันเหี่ยได้อยู่เด้อ
เพื่อนทุยมากนะ เพื่อนทุยกินอะไรนะมูแล้วเพื่อนทุยกินแต่ปากโปรด เขาพร้อมดึงดึงดึง
โอ้ขึ้นป่า
เอาไงบ่
เนี่ย
มันเอาเด้
นี่เขาว่า
มามาพี่น้องมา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 
แต่ก็เอาไปขายอย่าว่ากุ้งสดนะครับ
กุ้งยังอ่ะ
กุ้งขาย
แม่มบ่บาน
คือบ่เผ็ดปานใด
กุ้งแช่